ถ้าในวันนี้เธอยังสงสัยกับความในใจที่ฉันมีให้เธอ ถ้าในบางครั้งเหมือนยังไม่เจอกับคำตอบนั้น ฉันเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร กับความในใจที่ฉันมีมานาน สิ่งเดียวที่รู้เมื่อไรที่เธอต้องการ เธอจะมีฉันเสมอ ฉันไม่มีคาถามีแค่ความรักที่ธรรมดา ได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใคร เธอพอจะเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอ รักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจ
ว้าว โอ้ได้เลยได้เลย ได้ครับ แล้วก็ไปอ่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากโอ้ ครับ อะไรฮะ ร้องไห้หน่อยเหรอฮะเดี๋ยวผมขอล้วงคอ ซึ้งซึ้งครับซึ้งขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณมากดีใจมากเลย
มีอะไรจะบอกแฟนคลับไหม
ได้ครับอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ ตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้นะครับขอบคุณจริงที่ยังอยู่กับผมนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มานะครับแต่ว่าก็ยังส่งกำลังใจมาผ่าน ไดอารี่เล่มนี้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมลงขันกันนะครับ เพื่อช่อนี้ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ ผมจะเนี่ยเอาเงินนี้ไปทำแบบ feel แบบว่าคลิป cover หรือแบบอะไรคุณภาพดีๆปล่อยให้ฟังอีกครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากรอฟังรอดู MV วันจันทร์นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกับช่อแป๊บนึงนะคะ
รักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา No, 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 no.
พอเคยเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอ รักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นเพียงสักครั้งแค่มีฉันในสายตา
หันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียง
ได้ยืนอยู่
ใน สายตา